ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนทำไมอาจารย์ไพโรจน์หยุดเขียนยันไปตั้งหนึ่งปีและทำไมจะกลับมาเขียนอีกนะ <laughs> จะบอกให้
อดใจรอ
อีกน
อีกนิด <laughs>
ิด <laughs>
จะให้ต้องรอจนตายหรือเปล่า หรือไงแม่สาวทิ้งไปแล้ว
Coming soon
กลับมาแน่
กลับมาแน่
อาจารย์ไพโรจน์หยุดเขียนมหายันไปเกือบหนึ่งปีอาจารย์มีเหตุผล
หนึ่งปีที่ผ่านมาเปิดเขียนไปสองเดือนช่วยโควิดกลับมาทรุดอีกไปเอ็กซเรย์กระดูกที่นั่งนานมันเชื่อมกันตรงข้อเนี่ยเชื่อมกันหมอบอกต้องทำกายภาพบำบัดหรือไม่งั้นต้องผ่าตัดเพราะเรานั่งอยู่กับที่นานทำกายภาพบำบัดลูกศิษย์ลูกหารู้ว่าเราเป็นมานวดแล้วก็ยังมีหลายคนที่มาช่วยเอาหมอมานวดคลายเส้นอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือหลักที่ถูกต้องแล้วก็คือต้องทำกายภาพบำบัดอย่างน้อยหกเดือนตอนนี้ก็กำลังทำอยู่
และเหตุที่จะต้องกลับมาเขียนมหายันอีกทีอาจารย์ไพโรจน์ก็มีเหตุผล
ขอรักษาตัวกับทำกายภาพบำบัดดีขึ้นเมื่อไหร่จะเปิดให้อีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวจริงๆนั่งไม่ไหวคนเข้ามาเยอะวันหนึ่งหลายร้อยบางวันเป็นพันคนที่อยากได้
เข้ามาในเพจนะ
ใช่เข้ามา
แต่เขาอยากได้มหายันของอาจารย์
ใช่ทั้งในและต่างประเทศเลยตอนนี้เขาต้องการกันมากเลยมีคนเรียกร้องเข้ามาเยอะใครไม่อยากได้ไม่เป็นไรแต่เราอะอยากได้ฉันอยากได้ผมอยากได้เขาเคยได้แผ่นไซส์เล็กไซส์ขนาดกลางแล้วเขาดีขึ้นแล้วเขาก็อยากมาได้แผ่นใหญ่บอกข่าวดีว่าถ้ารักษาหายแล้วจะเปิดให้เฉพาะคนที่มีจิตศรัทธาจริงๆ
รับรอง
โป๊ะเชะ
โป๊ะเชะโดนใจ
โดนใจ
สรุปตุบตับครับว่าจะทำอะไรทั้งทีล้วนต้องมีเหตุมีผลขอรับ
สิ่งที่ท่านเรียกร้อง
จะสมความปรารถนา
จะสมความปรารถนาทุกท่าน
<laughs> ทั้งในและต่างประเทศ
ครับ
สุขใจกะไรยิ่งได้เห็นชายหญิงดูแลตัวเอง สุขภาพสำคัญนะแฟนเพลงดูแลตัวเองให้รอดปลอดภัยสุขภาพกายใจมีเงินเท่าไหร่ไม่อาจซื้อคืน ข่าวดีๆกับพี่คำรณเราทุกคนล้วนต้องมีเหตุมีผลหนุนเกื้อในการดำรงชีพกันทั้งนั้นนะ <laughs> จะบอกให้สุขภาพสำคัญนะแฟนเพลงดูแลตัวเองให้รอดปลอดภัยสุขภาพกายใจ